แอมแชร์
อืม
เนี่ยชวนฉันมากินข้าวเที่ยงแกก็มากินไอติมซะก่อนแล้วจะกินข้าวเที่ยงได้ไหมเนี่ย
มันร้อนนะอยากกินอะไรเย็นๆก่อนไงวันเนี้ยแอมจะพาพี่ยุ่งอะย้อนวัย
ย้อนวัยอะไรทำไมต้องย้อนวัยแค่มากินข้าวเที่ยงเนี่ยต้องย้อนวัยเหรอ
ใช่เพราะว่าการที่เราเป็นตอนเด็กๆอะ
ยังไง อ่า
เราอะจะมีกินข้าวเป็นถาดหลุมอะรู้จักปะ
อธิบายงงมากเลย
เราจะมีข้าวถาดหลุม
<laughs> เออ จ้า
อืมกินเหมือนตอนเด็กๆอะ
คืองงมากแอมอธิบายงงมากเลยอะ
งงใช่ไหม
<laughs> เออไปดีกว่า
อันนี้คือข้าว
อันนี้กับข้าวแล้วเขาจะทำยังไงเขาก็จะใส่หลุมให้เรายังไงคือ
กับข้าว มันจะเป็นถาดหลุมแล้วก็
ก็คือทานหลุมเหมือนตอนเด็กๆเลยนะ
ใช่แล้วก็จะใส่กับข้าวแล้วก็จะใส่ข้าวให้เราอยู่ในถาดเดียวกัน
อืมโอเค มันเลิศตรงที่ว่าเจ้าของร้านอยู่ด้วยวันนี้แอมเอ่
ใช
อต้องสวัสดีคุณฝนด้วยนะจ๊ะสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าเออ
มา สวัสดีค่ะ ชื่อร้านมะหินเนี่ยมายังไง
ชื่อร้านมะหินนะคะก็เป็นภาษาเหนือ
ค่ะ
ตอนแรกกะว่าจะขายเป็นอาหารเหนือ แต่
มะหินจริงๆแล้วแปลว่าอะไรฮะ
มะหินก็แปลว่าลูกหินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ใช่ เพราะว่าที่ร้านก็จะตกแต่งด้วยหินด้านหลังแล้วก็ด้านหน้า
อ๋อ ก็เลยพูดง่ายคือเหมือนเป็นร้านก้อนหินอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ว่าคือ signature ของเราคือมีก้อนหินทั้งหน้าร้านและหลังร้าน
ใช่ <laughs> ใช่ค่ะ
แล้วราคามันเป็นยังไงฮะหนึ่งถาดหนึ่งหลุมมันราคามันแพงยังไงถูก
ราดข้าวหนึ่งอย่างสามห้าสองอย่างสี่ห้าสามอย่างห้าสิบห้าบาทค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ในหนึ่งถาดนี่ใส่ได้กี่อย่าง
ใช่ ใส่ได้สามสามอย่างสี่อย่างห้าอย่างได้หมดเลย
จ้ะ หุยอยากถามพี่ฝนนิดนึงว่าปกติวันหนึ่งอะฮะทำกี่เมนูครับ
เออยี่สิบเมนูขั้นต่ำค่ะ
โอ้
ใช่ แต่ว่าถ้าเกิดตอนช่วงเที่ยงอะค่ะกับข้าวหมดเราก็จะเติมเรื่อยๆ
ค่ะ
ก็แสดงว่ามีสต็อกมีครัวอยู่ข้างหลังนี้เลย
ใช่ ใช่ค่ะ มีครัวอยู่ด้านใน
ก็พอหมดปั๊บก็เติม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 อย่างเงี้ยฮะ
ใช่ค่ะ
ร้าน
คือ
ร้านร้านพี่ฝนนี่เปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะ
คือ
เปิดเจ็ดโมงถึงสี่โมงเย็นค่ะ
ใครที่เขาเรียกว่าอยากหาอาหารเช้าอร่อยอร่อยตรงเนี้ยเจ็ดโมงเช้าคือก่อนไปทำงานมากินก่อนได้เนาะแล้วก็ตอนเย็นก็ซื้อใส่ถุงได้ไหมฮะ
อืม ค่ะ
ได้ค่ะ
อ๋อก็มีบริการข้าวแกงใส่ถุงด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะใส่ถุงกลับบ้าน
อืมคนจะเยอะช่วงไหนช่วงเที่ยงเลยเหรอ
จะเป็นช่วงเช้าค่ะ แล้วก็เที่ยงสอง
ช่วงเช้าอ๋อ
อืมเออคนกินอาหารเช้ากันเยอะเนาะแอม
รอบ ใช่ค่ะ
มีขายออนไลน์ไหมคะ
เนี่ยแอมอะไม่ค่อยกินอาหารเช้าแอมเลยโง่ไง หยอกหยอก
บูลลี่เหรอ
<laughs> อ่ะ
มีออนไลน์ด้วยไหมคะ
มีค่ะ ตอนนี้มี ไลน์ แมน แล้วก็ Foodpanda ค่ะ
ไลน์แมนฟู้ดแพนด้า
ใช่ เบอร์ ศูนย์แปดเจ็ด ห้าสามห้า เจ็ดศูนย์สองสาม เพจก็เป็นมะหินข้าวแกงค่ะ ใช่
อ๋อตรงนี้มันอยู่แถวแถว
ลาดพร้าววังหินหกสิบเก้าค่ะ
อ่ะข้าวแกงวันนี้ของยุ่งก็มีสั่งแกงไตปลาซึ่งแบบคือแม่ครัวทำได้หลากหลายมากเลยเหรอทั้งอาหารใต้อาหารภาคกลาง
ค่ะ เหนือ
ใช่ค่ะแต่ว่าบางวันจะเป็นอาหารเหนือก็จะทำเอง
หรือยังไงฮะ อ๋อก็ทำเองด้วย
ใช่ค่ะ ก็จะมีน้ำพริกอ่อง ขนมจีนน้ำเงี้ยว ข้าวซอยไก่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
โอ้ มีครบสี่ภาคเลยคุณผู้ชมแกงไตปลาภาคใต้นะ
อ่าน้ำพริกอ่อง
น้ำพริกอ่องภาคเหนือ
ใช่ภาคกลางก็จะเป็น
ภาคกลางมี
พวกพะแนงหมู
ก็เป็นพวก
พะแนง
พะแนงหมูเออภาคอีสานมีไหมมีลาบมีเลิบไหม
ใช่ค่ะ เขียวหวาน มีค่ะ มันก็จะเป็น ลาบไก่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกได้ว่ามาที่นี่กินครบสี่ภาคเลยทีเดียว
ใช่
<laughs> โอเคโอ้พี่ฝนมากเลยนะฮะขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ก่อนกินเราต้องมาตั้งฉากก่อน
ทำไงคะ ฮะ ตั้งฉาก
ตั้งฉาก <laughs> ข้าวทุกจานพูดตามดิพูดตาม
อ่า
อาหารทุกอย่าง
อาหารทุกอย่าง
อย่ากินทิ้งขว้างเป็นของมีค่า
อยากกินทิ้งขว้าง เป็นของมีค่า
คนจนคนยาก
คนจนคนยาก
ลำบากหนักหนา
ลำบากหนักหนา
ควรเห็นคุณค่า
คนเห็นคุณค่า
ของอาหารเอ่ย
ของอาหารเอ่ย
กินได้
กินได้
<laughs> แอมเขาบอกที่นี่มีน้ำส้มคั้นสดอร่อยด้วย
น้ำส้มหรือน้ำส้วมอะคะ
<laughs> แอมแอมนี่พี่เองนี่ดอก
หรอ ถ้าใครอยากย้อนวัยก็มาได้นะคะคุณผู้ชมลาดพร้าววังหินหกเก้า
จ้ะ เออไม่น่าเชื่อว่าแอมแชร์จะเลือกเมนูอาหารอร่อยอร่อยได้แต่ว่า
บุรีบุรี
ร้านเนี้ยโอเคเลยนะอร่อยจริงแล้ววันหลังพาไปอีกนะ
โอเค ได้ค่ะ
แอมแชร์